ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ Poppy Playtime จะตามล่าคุณที่บ้านช่วยกดไลค์ด้วยกันนะครับ
เกี่ยวเกี่ยวข้างมันเกี่ยวข้างมัน
มันช่วยมันช่วย
ตะหนึ่ง
ช่วย
ตะหนึ่งเราโดนเกี่ยวตะหนึ่ง ที่ไรเดี๋ยวเวียนหัววิญญาณลาเฟล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเจอตะหนึ่ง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 ให้เวลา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 
ไอ้ล่ะ
หมดเวลาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีไปแล้วมีไปแล้ว
ครับ Official
โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผม XyCloneZ เคียคุงไฟโลนคิวเดโลแล้วก็คุณมิเกลนี่ครับในเกมของ Minecraft นะครับวันนี้เราก็จะมาซ่อนแอบในโลกของ Poppy Time นี่นะครับหรือว่าตุ๊กตาผีที่คนรู้จักที่ต้าตามมันเหมือนเนินปากแดงนั่นเองนะครับ โอเคก็คลิปนี้นะผมใครชอบคลิปซ่อนแอบแบบนี้อย่าลืมกดไลค์คนหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับโอเคเรามาส่งกันดีกว่าใครจะเป็นคนแรกส้มเลยส้ม เฮ้ยน้ำเงินเว้ยน้ำเงินเว้ยอาจารย์ส้มส้มเลยส้มเฮ้ย เดี๋ยว
อะไร
ใครมันใส่ดอกไม้เข้ามาข้างในเนี่ย ใครมาใส่ไปอาจารย์ส้มไหมส้มไหมเออสีฟ้าเว้ยโอเคผมซุ่มผมซุ่มสีฟ้าเว้ยเหลือเค้กอะเอ้ยเค้กเป็นนะดิ เรียบร้อยเค้กเป็นเลยเค้กมึงเป็นเลยไอเด็กอ้วนมึงเป็นเลยไอเค้กนี่สีน้ำเงินสีแดงอยู่นู่นสีแดงฝั่งนู้นไปไปไปโอเคทุกคนครับเรามาเตรียมของดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวรอบนี้พิเศษหน่อยนะทุกคนฆาตกรสามารถบินได้ด้วยใครแอบช้าคนนั้นโดนด้วยหนีแล้วเด้อหนีแล้วเด้อ
เอาไป
ไอเค้กนับหนึ่งเลยหนึ่งถึงสามสิบล้านนับเลยนับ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 
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
มีคนนัวกันมีคนนัวกัน
เดี๋ยวนัวนัว
แปด
มีคนนัวกัน
เก้า
เอาไว้เอาไว้
ยี่สิบยี่สิบ
ตอนนี้บอกเลยผมอยู่จุดที่สูงที่สุดในโลกอ่ะไอ้เค้กอย่าลืมเปลี่ยนแปลงร่างเป็น
เอ็ดสอง สิบสาม
Poppy Time ด้วย Poppy Time อ่ะไอ้ไอ้
เอา
Poppy Playtime อย่าลืมเปลี่ยนร่างนะไอ้เค้กตอนนี้ตอนนี้จับเวลาแล้วครับทุกคนแปดนาทีนะครับบอกเลยฆาตกรแปลงร่างช้าเท่ากับฆาตกรแปลงร่างช้าเท่ากับหมดเวลาเร็วนะครับทุกคนสี่นาทีจับเวลานะฮะ
จริงจริงจริง
เออใจเย็นครับใจเย็น
เมื่อกี้ไอ้เค้กพี่บอกให้นะพี่เห็นคุณอะไรนะไอ้คุณเคียวยะกับอะไรนะกับไอ้ไฟโรนมันอยู่หลัง
คุณไม่เกี่ยวคุณไม่เกี่ยว
หลังหลังรูปปั้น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 เค้กหลังรูปปั้นพี่บอกเลยพี่บอกเลย
โอเค
<laughs> โดนแน่
เดียวที่สอง
เออใช่เชื่อพี่จริงๆเฮ้ยใครแอบตรงนั้นน่ะเห็นนะจ้า
เฮ้ย
<laughs> โดนไปหนึ่งดอกเฮ้ยทุกคนเห็นไหมทุกคนฆาตกรเฮ้ยไม่เห็นผมไม่เห็นผมไม่เห็นผมไอ้เค้กเค้กตกเก้าอี้เค้กตกเก้าอี้มีคนอยู่ตกเก้าอี้มีคนอยู่ตกเก้าอี้
เอ้ยมันโดนไงอ่ะ
มันเค้กมีคนอยู่ตกไอ้เค้กมันเป็นบล็อกแล้วหุ่นเอ้ยโดดได้เหรอวะอ่าเรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยวคุณโดนแน่คุณโดนซวกแน่คุณโดนกระซวกอ่ะกระซวกแน่บอกเลยเรียบร้อยเรียบร้อยมีคนโดนแน่
นี่ครับโดนแน่ โดนแน่ โดน เอ้ย
ไอ้เกียร์ดีแล้วเกียร์ดีแล้ว เกียร์ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่เกียร์ผมยิงอยู่เกียร์ผมยิงอยู่ฆาตกรมีปีกก็จริงเว้ยแต่ฆาตกรมันมันจะไม่มีอ่าเขาเรียกอะไรนะทุกคนมันจะไม่มีภูนะทุกคนเฮ้ยแกโคตรยั่ว <laughs> แล้วกูโคตรแม่นเลยยิงธนูใส่เคยตาย คุณตายคนแรกคุณเป็นฆาตกรนะครับเฮ้ยไอ้เดโมไอ้เดโมไอ้เดโม เฮ้ยเค้กมาทำวินทำ
อยู่ไหนเนี่ย
ทำทรงบินไอ้เค้กมาทำทรงบินเหรอแล้วผมโคตรแม่นนะธนูอ่ะเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเค้กลงไปลงไปลงไป
เออ เออ
ลงไปน้องเฮ้ยอย่าไอ้เค้กเดโมหมดแล้วไอ้เดโมหมดแล้วไอ้เค้กไอ้เค้กไอ้เค้กอย่าไอ้เค้กกูเจ็บไอ้เค้ก กูรับผีผีตุ๊กตามาแล้วผีตุ๊กตามาแล้วกู
ในเกมมาเจอกับปีศาจใช่ไหมล่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อย่าอย่าฆ่าผมไปแล้ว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 จุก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 ทุกคนแอบไปทุกคนแอบไปทุกคนแอบไปผมจุกอยู่ไอ้จ้าช่วยกูหน่อยดิจ้าช่วยกูหน่อย
อยู่ไหน
จ้า อยู่ในใจ เออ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 จุก
เอ้ย ออกไปกับพี่ช้า
โคจุกโคจุก
นี่ไง
โคจุกชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งนี่ชั้นหนึ่งอยู่นี่ชั้นหนึ่งอยู่นี่ชั้นหนึ่งอยู่นี่
เอ้ย เอ้ย ไป
อ่ากูตายเรียบร้อย อยู่ไหนท่านหนึ่งดีแล้วท่านหนึ่ง
เฮียเขา เขา
ท่านหนึ่งอ่าท่านหนึ่งตาย ท่านหนึ่งใครใครเป็นคนใครเป็นคนบอกท่านหนึ่งวะท่านหนึ่งบอกผมมาดิใครเป็นคนบอก
ไปแล้ว
ไอ้แซมมี่ที่ไหนไอ้แซมมี่ไม่ได้บอกไอ้จ้าเหลือจ้าคนเดียวทุกคนครับตอนนี้เหลือผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายนะฮะไอ้จ้ามาทำอะไรมึงจุ๊กเหรอ
ไปแล้ว
ยาแกอยู่ไหน
ไอ้จ้ามันก็เป็นเด็กอ้วนไหมเด็กอ้วนเด็กอ้วนเด็กอ้วน
อยู่ในใจ
เฮ้ยเนี่ยไงอ่ะ
ไอ้จ้าดีเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้จ้าไอ้เด้อผมหมดแล้วไอ้จ้าไอ้เด้อผมหมดแล้วไอ้เด้อผมหมดแล้วเออไอ้เด้อผมหมดแล้วเว้ย
อ่าไก่ไก่ไก่ไหนวะ
เออเออเอาดิเอาดิจ้าดิดีไปดีไปเออดีไปไอ้เด้อผมหมดแล้วฆาตกรไอ้เด้อผมหมดแล้วไอ้จ้าเอาดิไอ้จ้าไอ้จ้ายิงไป
ไก่เอ้ย เอ้ ย เฮ้ยอะไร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  อะไร
เฮ้ยไอ้เหี้ยฆาตกรมีธนู
อะไรไอ้
ไอ้เหี้ยฆาตกรมีธนู
ไอ้ไอ้ไอ้
ฆาตกรมีธนูได้ไงเนี่ย
เอาหายไปไหนวะ
เป็นผู้รู้สอนไง
เฮ้ยฆาตกรโคตรขี้โกงเลยเป็นธนูได้ไงวะแม่ง
ออกไปออกไปออกไป
เฮ้ยไอ้เด้อโมไอ้เด้อโม เรียบร้อยไอ้จ้าจุกไอ้จ้าวิ่งเร็วจ้าขวามันก็วิ่ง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 เออไปเลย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 
อย่า
ไอ้เหี้ยผมไอ้เหี้ยผมผมเห็นฆาตกรบินผมเห็นฆาตกรบินเต็มเลยอาจารย์ดีแล้ว อาจารย์กำลังโดนโดน ไอ้เอ้ยทุกคน
ฟาดไปน่าสงสาร
เอ้ย อาจารย์โดนโดนฆาตกรตีหัวตาย โอเคทุกคนรับไปรอบสอง let's go คนรอบนี้สุ่มเลยครับยกเว้นเค้กสุ่มเลยสุ่มเลยครับผมอ่าน้ำเงินอ่า
เป็น
อ่า
ไอแดงมันเป็นนักสู้ที่ดูของแข้งปลาเปรี้ยวโสผมวิ่งกับ
ไปดีกว่า อ่ะ
สงสงสัยเกมนี้เป็นเกมไว
เปรี้ยวไปแล้วไปแล้ว
ไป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 ไอ้ไอ้
ไอเค้ก ไอเค้กไอเค้ก
ไอ้ ไอ้
ไอเค้กไอเค้กไอเค้ก
อ่า ตบแล้วเรียบร้อย
ไอเค้กหลบไอเค้กหลบไอเค้กเชื่อพี่เค้ก
หนึ่งสอง
เราอยู่ในนี้เราจะเนียนเค้ก
สองสองหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เค้กแอบคนละที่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 เออเออเออโอเคซีที่จะมาแล้วนะครับอย่าลืมแปลงร่างเป็น
แปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
Poppy Playtime นะทุกคนเอ้ยถึงคิวยาเป็นตุ๊กตาด้วยนะไอเค้กไอเค้กนั่นก็ได้เค้กนั่นพี่แอบนี่ว่าไง
ผมผมผมมีคำถาม ทำไมทำไมในตัวผมมีผู้หกสี่อันวะ
เดี๋ยวตัวให้
เฮ้ยเอาผู้ออกอย่ามีผู้ห้ามใช้ผู้นะถ้าผมเห็นคุณบินแล้วคุณใช้ผู้ผมจะปรับคุณแพ้เลยอ่าอ่าโดนนะโดนนะไอเค้ก
เอา รู้สึกอยากจะเป็นไอรอนแมนเลย
ไอเค้กเราสองคนจะรอดเค้กเชื่อพี่น้องรัก เราสองคนจะรอบ
ทำไม ไอเราสองคนเนี่ยจริงเหรอ
เจ๊งเจ๊งเอาผมไปนะผมอยู่ในที่มีสีน้ำเงินแค่นั้นแหละ
โอ้ยโอ้ผมรู้ละ
น้ำเงินหมดแบบ
ผมรู้ละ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 
<laughs> น้ำเงินเชี่ยน้ำเงินน้ำเงินทั้งแมปบอกเลยบอกเลยผมรอบนี้ผมจะเนียนผมจะไม่ตายผมสัญญาคนดูผมจะอยู่จนเค้กพี่ได้เสียงอะไรเค้กไม่ได้เสียงเท้า
ใช่ พี่พี่พี่คิดเองหรือเปล่า
เค้กไม่ได้เสียงเท้า ไอ้เค้กฆาตกรเป็นโรคจิตไอ้ตัวเนี้ยพี่บอกเลยเอ้ยไอ้ไอ้ไอ้จ้าไอ้จ้าไอ้จ้าจะพูดหน่อยเร็วดิพี่โดน
ไออยู่ไหน
ไอ้ไอ้ไอ้
<laughs> กูไปแล้ว
เอาเอา
กูไปแล้วเค้ก
เค้ก
เค้กเจอกัน
ไหนบอกเราอยู่ด้วยกันไหนบอกจะอยู่ด้วย
ยิงไง
กันไง
no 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 ไปแล้ว
เค้กใครที่ราคาพี่เหรอเค้ก
ไอ้เค้กตายคนแรกเรียบร้อยชิบหายแล้วผมหนีก่อนเดี๋ยวเค้กมันรู้จุดที่ผมแอบไว้
ไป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 เฮ้ยปิดมา
ไอ้เค้กเป็นฆาตกรเลยเค้กตายคนแรก
เฮ้ย เฮ้ยเอาไป เฮ้ย
<laughs> มีคนนัวกันแล้วทุกคนนะมีคนนัวกันแล้วเดี๋ยวผมหาที่แอบกันนี้หาที่แอบหาที่วางหาที่วาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จ้าพ่อจ้า
เฮ้ยเฮ้ย เออเออ
<laughs> อ๋อเจอแล้วไอ้เค้กตายคนแรกนี่หว่าเค้กฆาตกรไอ้จ้าวิ่งอยู่จ้าวิ่งอยู่จ้าวิ่งอยู่
เออเออ เออ เฮ้ยเฮ้ย
จ้าวิ่งอยู่วิ่งอยู่ จ้าวิ่งกันยิบหายแล้วจ้าตายผมแอบก่อน
จ้าเจอแกแล้ว
แล้วมันเจอผมไงแล้วผมไปไงแล้วผมไปไงแล้วผมไปโอ้ยมีมาต่อยกูเลย
สวัสดีครับสวัสดี
ไปแล้วใครอยู่อยู่ไก่ปูละกูไปละ
ไก่ไก่ปูไปไหน
เฮ้ยกูดักหน้าโอ้ยเด็กเด็กคนนี้มันเกรียน กูตายแน่เกียร์ผมมายิงผมเถอะเกียร์มายิงผมเถอะเกียร์โอ้ย
เอาไว้เอาไว้ผมไว้
เกมโคตรไวเลยว่ะทุกคนเหลือท่านหนึ่งคนเดียวท่านหนึ่ง
คุณคนมีเดียว
ท่านหนึ่งท่านหนึ่งคิดว่าจะรอดไหมท่านหนึ่ง
แอบแอบที่เดียวไม่เนียนหรอกนะ
ถ้าผมไม่ยิงธนูช่วยจานนะเว้ยผมรอดนะเว้ยเมื่อกี้แม่งเอ้ยจ้ากูช่วยมึงกูตายเลยเฮ้ยอุ้ยท่านหนึ่งอยู่ท่านหนึ่งขึ้นมาได้ไงวะเฮ้ยอ๋อรู้แล้ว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 
เอ้ยอ๋อ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว ไหนท่านหนึ่ง
ไปไหนไอ้เอาไป
ท่านหนึ่งท่านหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยผมส่งค่ะถุงรถไฟโอเลยค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ผมส่งไฟโอเลยค่ะ
เฮ้ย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 อาจารย์มึงเกลียนเหรอจ๊ะมึงเกลียนโมซามอาจารย์แม่งเกลียนเฮ้ยอาจารย์มึงเห็นท่านหนึ่งวะเฮ้ยท่านหนึ่ง
เฮ้ย เห็น
พี่ยะ
ท่านหนึ่งมาเจอแล้วท่านหนึ่งหนีแล้วหนีหนีหนี
ไม่ได้หนึ่งหนีไป
หนีไปทางเดิมท่านหนึ่งมาทางไหนหนีทางนั้นหนีทางนั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านหนึ่งท่านหนึ่งเชื่อผมเฮ้ยเฮ้ยท่านหนึ่ง
กินไว้กดจิ้ว
พี่ให้เกี่ยวเกี่ยวเขามันเกี่ยว
ท่านหนึ่ง
กดจิ้วไว้กดจิ้วไว้กดจิ้วไว้ จิ้วไว้
ท่านหนึ่ง ท่านหนึ่งเราโดนเกี่ยวท่านหนึ่ง
จิ้วพัก
เฮ้ยท่านหนึ่งจะหมดเวลาท่านหนึ่งสู้ๆจะหมดเหลือหนึ่งนาทีเหลือหนึ่งนาที
กดกด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยท่านหนึ่งคนโหดอ่ะท่านหนึ่งคนโหดอ่ะที่แอบคนโหดอ่ะแม่ง
ไว้ด้านหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยิ
เก น
โดนเกี่ยวก็ไม่รอดนะจังหวะนี้เอ้ยท่านหนึ่งยิงไปยิงไปเอ้ยยิงเลยยิงเลยเดี๋ยวเวียนหัววิญญาณลาเฟล ท่านหนึ่งท่านหนึ่งจุกท่านหนึ่งจุกท่านหนึ่งจุกไอ้ท่านหนึ่งมันไม่มาท่านหนึ่งเออเออรอดอยู่
เฮ้ยเค้กบินมีปีกใช้ปีก
ท่านหนึ่งสี่สิบวิสี่สิบวิท่านหนึ่งสี่สิบวิท่านหนึ่งสี่สิบวิ
มีปีกใช้ปีก
สี่สิบวิ ท่านหนึ่ง
เรามีปีกเราต้องใช้ปีก
สี่สิบวิสี่สิบวิท่านหนึ่ง
ปีกจะปีกเอง
ทำไมฆาตกรมันไม่เอาเบียดไม่เอาเบ็ดเกี่ยวอะกูไม่เข้าใจ ทำไมฆาตกรไม่เอาเบ็ดเกี่ยวอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่ได้
ไปเก่ง
เฮ้ยเฮ้ยตัวนึงตัวนึงโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยกระจอกมีปีกก็ทำอะไรท่านหนึ่งไม่ได้ว่ะกระจอกว่ะใช่ไหมท่านหนึ่งท่านหนึ่งท่านหนึ่งกระลังกระลังเรียบร้อยเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ท่านหนึ่งสิบวิ
เฮ้ย เออเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้
สิ่งเวลา
สิบวิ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 
เออ
แปดเจ็ด หกห้า
เออ
สี่สามสอง หนึ่งหมดเวลาเรียบร้อยเอ้ ถ้าหนึ่งโนหนึ่งทุกคนครับถ้าหนึ่งให้แท็กถ้าหนึ่งโนหนึ่ง ถ้าหนึ่งโนหนึ่งว่ะ โนหนึ่งแห่งวงการซ่อนแอบ
อยู่แล้วอะครับ
เย่เย่โคตรแอกอะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโดนรอบสาม let's go มาครับโดนรอบสามนะครับผมสุ่มทุกคนเลยยกเว้นอ่าเลยเว้นเคียร์กับเค้กสุ่มเลยครับท่านหนึ่งสุ่มท่านหนึ่งสุ่มอ่าไอ้เค้กกูสุ่มไปแล้ว เฮ้ยอ่าเรียบร้อยพี่ใส่แครมเป็น
ไปแล้ว เฮ้ย
<laughs> รู้
เอาไป
รู้ไอ้เหี้ยมีแต่มีแต่คนมีแต่คนรู้ดีอ่ะไปกันเต็มเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับผมคุณดูบอกว่าพี่แซมสามารถใช้ผู้บินได้โอเคครับ
อย่าอย่า
หยอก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 เล่นหยอกเล่นนะไม่ใช้แล้วกันนะไม่ใช้แล้วกันนะมามาบอกเลยวันนี้รอบนี้ผมจะแบบมีปีกเท่ากับพี่แซมแบบบินได้อะไรเงี้ยมันก็จะโกงเกินอะไรเงี้ย
มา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 สเต็ป
เฮ้ยแต่ใคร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 ได้จริงพิมพ์โลไซโคนนี่
เอ้ยฮัลโหลไซโคน
โลไซโคนนี้โลไซโคนนี้เอ้ยผมบอกเลยนะครับการหาที่ดีสุดคือการหาที่สูงก่อนนะฮะถ้าเราหาที่สูงก่อนเราจะเราจะเห็นทุกอย่าง เฮ้ยเดี๋ยวกูเห็นอะไรหัวน้ำเหมือนว่านัวจ้าแม่งเลย
โอ้ยรอดไปเพื่อกู
ตกใจตกใจเฮ้ยอยู่ไหนกันวะสามสิบวิแล้วเนี่ยยังไม่เจอใครเลย
ทุกคนเนียนๆทุกคนเนียนๆ
เฮ้ยเฮ้ยรอบนี้จะรู้หัวแก้พี่แซมสุดหล่ออย่างนั้นแหละ
มีคนอยู่ข้างบนพี่แซมมีคนอยู่ข้างบนเต็มเลย
อืม อื มก็ดูอยู่กำลังหาอยู่
อยู่ข้างบนกันเต็มเลยอะ
กำลังหาอยู่เฮ้ยอยู่ไหนกันบ้าง
หลอกหาหลอก
อยู่ไหนกันนะกูรอดแล้วกูรอดแล้ว
เค้กไปทำอะไรข้างบนนั่นน่ะ
กูรอดแล้ว เฮ้ยไม่มีใครกล้าแบบมาเจอกับฆาตกรสุดโหดคนนี้เลยหรอครับ
ไม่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 
ไม่
กูเจอแล้วกูเจอแล้วอาจารย์อาจารย์ไปไหน
เอ๋แล้วมันอยู่ข้างหลังได้ไงเนี่ย
วินวินอยู่อืออืออือ อาจารย์ไปไหน
เออเออ
อาจารย์ไปไหนไม่มีทางออกอาจารย์กูกูเคยโดนแล้วตรงเนี้ยกูเคยโดนแล้วอาจารย์กูเคยโดนแล้วตรงเนี้ยอาจารย์ไม่บอกเลยนะตรงเนี้ยถ้าไม่ขึ้นข้างบนอ่ะตายหมดเว้ยอาจารย์มาช่วยพี่หาเลยเร็วเร็วมึงรู้ไหมอยู่ไหนเร็วเร็วช่วยแปลงหน่อยเร็วเร็ว
ไปออกไป ไปออกไปอ่ะ เออ ได้ ได้เลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ที่ตัวใหญ่มากๆอืม
ไอ้จ้าตัวใหญ่ไอ้จ้าตัวใหญ่นี่โดนแน่ทุกคนทุกคนดูโดนจ้าตัวใหญ่แน่ไหนวะ
พระใหญ่
ไอ้จ้าข้างบนเหรอพี่มาแล้วเนี่ยตรงไหนวะฮะฮะ
เอ้ยผมไม่มี Ender Pearl
ฮะเอเดโพไม่มีไม่เป็นไรเรามีปีกอย่าไปคิดมากอ่าอยู่ไหนกันเนาะ
หาไม่เจอหรอกหาไม่เจอหรอกหาได้แค่จางกันนั่นแหละ
อยู่ไหนกันไม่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 คือครับผมมาซ่อนแอบโนหนึ่งเว้ยผมบอกเลยหาก่อน
คุณซ่อนแอบไงคุณไม่ได้หา
หาก่อนเออไม่ใช่เป็นคนหาโนหนึ่งอ่ะคนหาอ่า
เจอแล้ว
อ่าอาจารย์พี่บินมาแล้วพี่บินพี่บินดัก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 
เออเออ เออ เออ ไอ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 
เอาดิเอาดิพี่บินดัก อาจารย์พี่บินดักสวย
ไอ
อาจารย์ฟังพี่นะหาทุกประตูเลยจ้าหาทุกประตูอ่าอะไรกันหมดแล้วหรอ
อาสวัสดีเค้ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเจอท่านหนึ่งกูเจอท่านหนึ่งกูเจอท่านหนึ่งเจอท่านหนึ่งเอาท่านหนึ่งให้เวลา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 
เออ ไอ้ล่ะ
หมดเวลาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีไปแล้วมีไปแล้วท่านหนึ่งจะรอดหรอจะรอดหรอจะจะอะไรตีไม่โดนตีไม่โดนตีอะไรตีอะไรจะรอดหรอท่านหนึ่งอะไรอะไรอะไรตีอะไรตีอะไรจะตี ท่านหนึ่งไม่แขนสั้นมากตีไม่โดน โอเคทุกคนไปรอบที่สี่ let's go โอ้บอกเลยว่าแบบผมโหดเกินนะครับทุกคนบอกเลยฮะ
มาแก
อ่อนให้อ่อนให้
หาเออนี่อ่อนให้ก่อนนะเนี่ยไปไปไปตาต่อไปครับทุกคน let's go มารอบท้ายเหลือใครนะเหลือท่านหนึ่งกับอ่าคิวยะใช่ไหมเฮ้ย
กลับไปเหรอ
ท่านหนึ่งกับจ้าดิใช่ไหมเออใช่สมเลย
มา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 
สมเลยจ้า
ใช่
มามา
อาจารย์ตัวใหญ่ท่านหนึ่งอ่าอาจารย์เป็นเรียบร้อย
เอ้ยไม่เป็น
อาจารย์เป็นอาจารย์เป็น
เออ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 
อาจารย์เป็น อาจารย์เป็น หนีเร็ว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 
ถอดปีถอดกางเกงอะ
ไม่ถอดเค้กพี่โกพี่โกไอ้เค้กไอ้เค้กดูผมเป็นคนซ่อนอยู่ไอ้เค้กผมเป็นคนซ่อนผมเป็นคนซ่อนผมเป็นคนซ่อน
เฮ้ยพวกโกงเฮ้ยพวกโกง
โอเคโอเคสี่ทีจะเวลาแล้วทุกคนครับเค้กเรามีอะไรในมือมองอะไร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 
เฮ้ยเกินไปเปล่า
อาจารย์ดูอาจารย์ดูโอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ ย
ถ้าผมจะผิดไอ้เหี้ยไอ้อาจารย์มันก็มีพูดดีว่ะ
ไม่มีแปะมา
อ่าหยอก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 ทุกคนครับห้ามห้ามใช้ปีกครับปีกออกปีกออกไอ้เค้กไอ้เค้กปีกออกเค้กไอ้เค้กเค้กเราเค้กเราอยู่
โอเค
อะไรอ่ะ
ไอ้เค้กมึงตายคนแรกมึงเป็นฆาตกรเลยเค้ก นี่ดูครับคนขี้โกงกระโดดอย่างนี้นะไอ้เค้กมึงเป็นฆาตกรเลยมึงตายคนแรกอ่ะไอ้เค้กไอ้เค้กไปเลย ไปเลยเค้กไปเลย
ไปแล้วไปแล้ว
เค้กส่งความมึงมาอันไกลโพ้น เฮ้ยผมโดนผมโดนผมโดนเฮ้ยผมโดนเฮ้ยผมเจอเค้กผมเจอเค้กเฮ้ยผมเจอเค้กไอ้เค้กผมเจอเค้ก
พี่แซมผมอยู่หลังพี่ตั้งนานแล้ว เอ้ยไปไหน
ผมรู้คุณรอดผมรู้คุณรอด
ผมกำลังจู้ผมจู้อยู่ผมจู้อยู่
ผมผมหนีอยู่ผมหนีอยู่ผมหนีอยู่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
ผมจู้อยู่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 ผมจู้กี้อยู่เค้กผมจู้กี้อยู่
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย
ผมกำลังจู้ผมกำลังจู้ผมพยายามจู้
คุณรู้ผมรอดผมคุณรอด
โอ้
อ้า
เออเอาตูดไหมเอามาเดิน
เอาตูดไหม
เอาตูด
แป๊บ
มาเดอร์กับแป๊บ
เอาตูดเอาตูดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคียกับท่านหนึ่งอยู่ด้วยกันเลยนี่หว่า
อยู่ไหนวะ
เฮ้ย
ได้
เฮีย
ใช่เหรอ
เค้กหายดิเค้ก
ใช่ ประตูเดียวกัน
ได้เลยครับจ๊ะเอ้ย
อ่าหมายถึงว่าสถานที่เดียวกันเลยแกท่านหนึ่งกับแกอยู่เออเราดูในคลิป
อยู่ไหนวะ
ไอ้ อยู่ที่เดียวกันเลยทุกคนดูดิเขาอยู่ในนี้ทุกคนเดี๋ยวว่าเนี่ยเนี่ยในเนี้ย
อยู่ในนี้ด้วยครับมัน
อยู่ในเนี้ย
อยู่ใน
ไหนอ่ะ
ที่เดียวกันเลย
ข้างในหรือข้างใน
ที่เดียวกันเลย เฮ้ยท่านหนึ่งเสียงอะไรไหมเสียงอะไรไหม
ไม่ไม่ไม่ได้ยินอะไรเลย
เสียงเคียวยา
ไม่ได้ยิน
ทุกคนดูดิ อยู่ที่เดียวกันเลยอ่ะเฮ้ย
เนียนกิบบอกเลย
ท่านหนึ่งตอนนี้ท่านหนึ่งกับเคียวยาอยู่แบบแบบห่างกันหนึ่งบล็อกห่างกันหนึ่งบล็อกอ่ะ
เค้ก
ห่างกันหนึ่ง
โย่
อ๋อ
ห่างกันนิดเดียวเองอ่ะ
โย่
ชิบหายละ
เฮ้ย
อืมหาดีนะ
อะไรอ่ะ
ไม่นะ
หรือคือเจอท่านหนึ่งเท่ากับเจอเคียวยะผมบอกเลยผมบอกเลย
ไม่เจอไม่เจอ
อ๋อ
เจอท่านหนึ่งกับเจอเคียวยะเลยอ่ะ
ที่ไหนวะ
อยู่ใกล้กันมากแม่งโคตรใกล้เลยไปนะอ่า
อืมอยู่บนพื้นที่สีฟ้า
จุดที่ จุด จุดที่กูตาย ไปเลย
เอ
ใกล้ๆเลย
ไม่ก็คง
า
ใกล้มากเลย
นะ
อาโหล
อ้าว
หนึ่งอ่ะ ครับ
ย่า ไม่นี่นี่แค่ใบนิดเดียวเองนะ
เอ
เอาตูดไหมมาเดอร์แซ่บๆใครตั้งชื่อด่ามาเลยแม่ง
ดาบดี
โอเคแล้วกันทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ถือว่าหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับผมก็คราวหน้าอยากให้พวกผมทั้งแก๊งเนี่ยมาซ่อนแอบเป็นตัวอะไรหรือในโลกของอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมติดตามช่องไซโคนคุณมิเกลเทียคุงคิวเดโลไฟอโลแล้วก็ลาฟาเอลที่ไม่ได้มาเล่นด้วยแล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม <laughs>
เย้